สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมงของพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของกีฬาฟุตบอลนะครับ ทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไงนะครับ ไปดูกันเลย ประวัติกีฬาฟุตบอลในต่างประเทศนะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยใดยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะครับ และยังไม่มีข้อมูลว่าประเทศใดเป็นประเทศเริ่มเล่นกีฬาฟุตบอลเป็นประเทศแรก แต่นะครับจะมีประเทศหนึ่งที่สามารถก่อตั้งกีฬาฟุตบอลนะครับ ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลนะครับ เป็นประเทศแรกก็คือประเทศอังกฤษนะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากีฬาช็อกเกอร์นะครับ กีฬาช็อกเกอร์หรือกีฬาฟุตบอลมีผู้คนสนใจเข้าชมเป็นจำนวนมาก และมีผู้คนสนใจเล่นเป็นจำนวนมากนะครับ เล่นแพร่หลายทั่วโลกเลยนะครับ ประวัติกีฬาฟุตบอลในประเทศไทยนะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับ เริ่มเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับ ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ หรือสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ คนที่นำเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยก็คือครูเทพหรือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยานะครับ นำเข้ามาเล่นเป็นคนแรกๆในประเทศไทยนะครับ โดยการเล่นฟุตบอลนะครับ สนามแห่งแรกก็คือสนามหลวงเลยนะครับ สนามหลวงสามารถใช้ในการเล่นกีฬาได้หลายประเภทนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้าจึงนิยมเล่นฟุตบอลที่สนามหลวงนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของกีฬาฟุตบอลนะครับ นักเรียนดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ไว้นะครับ เดี๋ยวครูจะขึ้นให้อีกรอบนะครับ